นี่ วันนี้ณิรินนาวาน้ำเหนือนี่พาน้ำเหนือมาหัดเล่นเซิร์ฟนะครับผม นี่ครับ หัดเล่นเซิร์ฟ แล้วลองดูว่าน้ำเหนือจะเล่นเป็นไหมเนี่ยจ้างครูพิเศษมาจากวัดชีครับ <laughs> จ้างครูพิเศษมาจากวัดชี ไปลอง นี่ครับ ครับ เด็กเล็กๆผู้ใหญ่มาหัดเล่นได้นะครับที่นี่วัดพนัญเชิงนะครับผม นี่ขึ้นบอร์ดแบบเท่ๆครับ นี่จันเต๋าจันเต๋า เนี่ยสแนป นี่ครับคนโตๆก็จะมาออกกำลังกายกัน นะครับผมเล่นเซิร์ฟนี่เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะครับ
สนามที่นี่ไปง่าย
ไปง่ายครับ โยงไงไปยาวๆเลย เอาใหม่อีกทีได้ไม่ทันว่ะ <laughs> ไม่ได้เฮ้ยตอนที่ถ่ายได้ดังที่หายเลย เอา เนี่ยอันนี้ก็พร้อมนะครับเครื่อง safety นะครับมีสนับศอกนะครับ สนับเข่าครับผม ก็ขาดถุงมือหายไปข้างหนึ่ง นะครับผมอยู่นี่ครับข้างหนึ่ง อยู่ที่คนถ่ายนะครับหมวกกันน็อกไม่มีเพราะหัวโตอยู่แล้วล้มไปก็ไม่ถึงหัว ครับผม นี่ครับ นี่ครับ ดูน้าเขาเล่นเพื่อออกกำลังกายนะครับ เอาไปลองอีกเที่ยวนึง ดูวันนี้จะเป็นไหมครับ ต้องเซิร์ฟไปด้วยแล้วตามไปถ่ายด้วยปะเนี่ย <laughs> นี่อายไหมอายน้องไหมอายน้องไหมมึงเฮ้ย ครับ เหวี่ยงกว้างๆเด้บอกแล้วว่าเหวี่ยงกว้างๆตรงเนี้ยพื้นมันไหลมันเล่นได้อยู่แล้วเอียงเอียงกลับไป โยกขึ้นเหวี่ยงกว้างเหวี่ยงกว้าง เนี่ย เท่ว่ะ โยกไว้ โยกกว้างๆไงลูก มันยึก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 ไงไม่รู้บอกไม่ถูก ไอเหนือมันเล่นกระดกเท้านะ ลองไม่กระดกเท้าดิเอียงโยกซ้ายขวาซ้ายขวา ใช้ไหล่ปั๊มอ่ะ
นั่นนะดูอย่างพี่
เห็นนะเขาไม่เห็นต้องกระดกเท้าดึกดักดึกดักเลยเห็นนะ เนี่ยดูพี่เขา
ไหล่หมุนเนาะใช้ไหล่หมุน
ใช้ไหล่หมุนเอา ใช้เหวี่ยงกระดานเนี่ยที่เอียงอ่ะที่กระดานมันเอียงก็คือว่าแค่มันรับข้อเท้าเราช่วงเวลาเราเหวี่ยงไปเท่านั้นเอง นี่ครับดูจันเต่านะครับ เห็นนะ เนี่ย
หลบแทบจะไม่ได้คนเล่นเซิร์ฟ น้องเล่นบ่อยน้อง
มันต้องยืนให้สุดกระดาน ดูสแนปสวยๆจากจันเต่านะครับ เนี่ย
เฮ้ย
เข้ามาใกล้ไปหน่อยไม่เห็นตอนเอาบอร์ดขึ้น นะครับ ลองดูนะครับวันนี้น้ำเหนือจะโยกได้ไหมครับ ไม่ได้กระดกข้อเท้านะมันใช้เหวี่ยง โหดูเด็กมันสแนป กูสแนปทีไรกระดานกระเด็นทุกทีเลยเนี่ย กะน้ำหนักไม่ถูก เนี่ย
ไงพ่อเห็นพ่อน้องที่กู สแนปได้ด้วย
เนี่ยเฮ้ยท่าสวยว่า
งามว่า
เนี่ยครับเดี๋ยวให้น้ำเหนือซ้อมไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำเหนือจะเป็นไหมตอนมืด หยุดแค่นี้ เหนื่อยเหนื่อยครับกินน้ำ เป็นไงได้ยังวันนี้ เอ๊ พอได้พอได้ นี่พักเหนื่อยพักเหนื่อยก่อน นะครับ ยิ้มเขินฟันเหยินเลยนะครับ อยากลองไปโชว์อีกรอบดิไป นี่จะปิดคลิปแล้ว
ของมันตก ไม่รถขับมันเป็น
ไปพี่เหนือ โหมันจะไปยัง ไป นี่ได้แล้วนะครับพอได้นะครับ เฮ้ย เฮ้ยท่านี้เท่ว่ะ เฮ้ยท่านี้เท่ว่ะ แน่นอน นะครับ เหนือเหนือ นี่
ไม่ยอมแล้วแล้วต่อยเลยดิ
เฮียเดียวไม่ไป
โอเคเป็นไงไปเอาฝากช่องหน่อย เร็ว นะครับ
ฝากช่องณิริน นาวาน้ำเหนือเลยครับ
โอ้โห
นี่ครับ
นี่ถ่ายพ่อเนี่ยเล่นที่นี่ก็คือวัดพนัญเชิงนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะหัดเล่นเซิร์ฟมาลองเล่นมีเด็กๆเล็กๆนะครับพี่ๆก็ใจดีทุกคน ถ้าไหนเราเล่นไม่ได้เขาก็จะสอนให้นะครับผม ก็ลุงๆน้าๆก็มีอย่าเรียกลุงๆเรียกพี่ๆดีกว่า เขาก็มาเล่นเพื่อออกกำลังกายกัน ถ้ายังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ณิรินนาวาน้ำเหนือเดี๋ยวรอบหน้าจะพานาวามาด้วยโอเค ขอบคุณครับสวัสดีครับ